สวัสดีครับ กลับมาเจอกันเหมือนเดิมในรายการพ่อครัวหัวปั่นเรียลลิตี้ก้นครัวรายการแรกของเมืองไทย ที่จะพาคุณผู้ชมไปหัวหมุนกับเหล่าพ่อครัวและแม่ครัวในร้านอาหารสุดโปรดของใครหลายๆคน พร้อมกับเบื้องหลังความอร่อย ที่กว่าพ่อครัวแม่ครัวทำให้อาหารที่ออกมาติดปากลูกค้า ถึงขนาดที่ว่าทำกันแทบไม่ทันเลยทีเดียวครับ และวันนี้รายการพ่อครัวหัวปั่นจะพาคุณผู้ชมที่อยากหาอะไรอะไรอร่อยอร่อยมากระแทกปากกันช่วงค่ำเนี่ย กับที่ร้านซ้งเป็ดพะโล้สี่แยกวังหินนี่เอง ต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยคนเยอะทุกคืนครับ ที่สำคัญเนี่ยถ้าใครผ่านไปผ่านมา จะสังเกตเห็นว่าครัวของร้านนี้เขาตั้งอยู่หน้าร้าน พร้อมเหล่าพ่อครัวแม่ครัวอีกหลายชีวิต ที่กำลังหัวปั่นกับการทำอาหารอยู่ ร้านก็ใหญ่ลูกค้าก็เยอะอย่างนี้ อยากจะรู้จริงๆว่าความวุ่นวายและความหัวปั่นมันจะเยอะขนาดไหน เรามาลุยกันเลยครับ ร้านนี้เขาเปิด 4 โมงเย็น แต่พ่อครัวหัวปั่นเนี่ยอยากมาดูก่อนเลยว่า ก่อนเปิดร้านเนี่ยเขาทำอะไรและเตรียมอะไรกันบ้าง นี่ร้านยังไม่เปิดหรือว่าเจ้าของร้านเนี่ยยังไม่มากันแน่เนี่ยแม่ แต่เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เราเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังทำอะไรอยู่นั่นน่ะท่าทางหน้าตาเนี่ยบ่งบอกได้เลยว่า เจ้าของร้านชัวร์ ว่าแต่ผมเนี่ยยังไม่เห็นลูกน้องร้านเฮียเลย เห็นแต่เฮียนี่แหละที่มาเปิดร้าน ลูกน้องเนี่ยไปไหนกันหมดละเฮีย
เด็กก็จะตื่นประมาณเนี้ยอีกสักประเดี๋ยวเด็กก็จะทยอยมากันหมดแล้ว ทีนี้ใครหน้าที่ทำของทะเลก็ทำไปใครหน้าที่จัดเตรียมอาหารก็เตรียมไปใครหน้าที่ทำความสะอาดก็ทำไปคนต้มคนทอด คนหั่น คนละส่วนหมด
แล้วป่านนี้แล้วเนี่ยไม่ไปตลาดซื้อของเหรอเฮีย
ผักนี่ตอนเที่ยงคืนเราจะไปซื้อที่ตลาดสี่มุมเมือง แล้วส่วนของทะเลนี่เราจะเอาบินไปวางเดี๋ยวประมาณในบ่าย 2:30เนี่ยเขาจะส่งมา ของสดนี่เขาจะส่งมาตอนบ่าย 2:30
ว่าแต่กว่าจะมาเป็นซ้งเป็ดพะโล้เนี่ยเริ่มมาจากอะไรอะครับเฮีย
ตอนแรกไม่ได้มีเป็ดพะโล้ฮะก็มีอาหารไม่มากหรอกทีนี้เราก็เพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆและเราทำเองกับแฟนสองคน ลูกน้องไม่มีผมคนผัดคนปรุงคนหั่นเองหมดทุกอย่างแฟนก็อยู่หน้าร้าน คอยต้อนรับคอยเสิร์ฟคอยเก็บ ทีพอมันก็ ดีขึ้นเรื่อยๆ เราก็ขยายขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย
แล้วทำไมเฮียถึงทำอาหารเป็นนะครับ
เพราะเราบ้านอยู่ทางนครปฐมไอ้สูตรนี้เราก็โอเคอยู่แล้วเพราะอยู่ที่นครปฐมบ้านก็รับทำโต๊ะจีนอยู่ด้วย แต่เดี๋ยวนี้พอโตๆกันหมดแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายก็เลยเลิกกันหมดทำตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อ พอรับโต๊ะจีนทิ้งลูกๆก็ต้องมารวมตัว เงี้ย ช่วยทำงานทำอะไรกัน
แล้วอย่างเมนูซุปเปอร์เนี่ยเฮียเป็นคนคิดทั้งหมดหรือเปล่า
ก็เหมือนกับเราก็คิดขึ้นมาเองอ่ะ คือเคยไปกินที่อื่นเขาเหมือนกันแต่รู้สึกว่ามันไม่อร่อยเราคิดว่าเราทำนะมันน่าจะอร่อยกว่านี้ก็มาทำก็ได้รับการตอบรับดีมากเลยใครๆก็บอกว่าที่นี่อร่อยมากๆก็เป็นที่เราคิดขึ้นมาเองอ่ะ แต่แรกๆเราก็คงไปกินที่อื่นมาก่อนเนี่ยแต่เรารู้สึกว่ามันก็ไม่เห็นจะอร่อยแต่มันดูแล้วมันเข้าท่าดีเราก็เลยเอามาปรับปรุง
กว่าจะให้อร่อยถูกปากติดใจลูกค้าเนี่ยคงใช้เวลานานไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมเฮีย
ฝ่าจะถึงได้วันที่นั่งนี่ก็ไม่ต่ำกว่า20 ปีขึ้นอ่ะ ก็เพิ่งได้นั่งไม่นานนี้เอง ก่อนนั้นก็ต้องทำทุกวันนี้ถ้าวันยุ่งๆเราก็ต้องเข้าไปช่วยผัดเหมือนกันเพราะว่าต้องการให้กับข้าวมันออกมาแบบไวๆไง ถ้าไม่อย่างนั้นมันแบบว่ามันจะช้าเราต้องการแบบว่าให้ข้าวเนี่ยออกได้เร็ว แบบร้านข้าวต้มเนี่ยสำคัญที่สุดคือหัวใจที่ผมคิดนะ กับข้าวต้องไว แล้วต้องอย่างน้อยๆต้องพอกินได้ราคาพอสมควรเนี่ยลูกค้าเขาก็รับได้แน่นอนแต่ถ้าอร่อยแต่ช้าลูกค้าก็เบื่อ แต่ที่นี่รับประกันได้นะว่าอาหารนี่ออกเร็วมากเพราะเราดูทุกจุดเลยถ้าติดขัดจุดไหน แก้จุดนั้นว่าติดเพราะอะไรจะไม่ให้กับข้าวติดแป๊บเดียวต้องได้เลย ถ้าสมัยก่อนนู้นเปิดใหม่ๆมีคือเราก็เบื่อหน่ายกันก็เคยคุยกับ ลูกค้าเหมือนกันว่าเมื่อไหร่พวกนี้จะหมดไปเขาบอกถ้ามัน ความเจริญเข้ามาเมื่อไหร่พวกนี้หายไปเองแล้วมันก็จริงๆอ่ะเพราะผมขายตั้งแต่ถนนหน้ายังเป็นดินอยู่เลยป้อมตำรวจไม่มีไฟแดงไม่มีตั้งแต่สี่แยกเรื่องยาลาดพร้าวนี่ไม่มีบ้านเลยนะซ้ายขวาเนี่ย แล้วส่วนมากมันก็จะมีแต่พวก ท้องถิ่นเนี่ย
ก็ถ้าความเจริญมานี่ไอ้พวกนี้ก็หายไปว่างั้นนะ
มันเหมือนกับทำลงไปแล้วมันเป็นสิ่งน่าอายไปเองแล้วมันก็หายไปเองจริงๆแล้วก็หายไปเองจริงไม่มีเดี๋ยวนี้ไม่มีเลย เดี๋ยวนี้ไม่มีก็ หลายๆปีก็ไม่เคยเห็นนะแต่สมัยก่อนนี่บ่อยมากมีของทุกอย่างกินแล้ววิ่งต่อหน้าต่อตาก็มี พอกินเนี่ยเราก็นั่งอยู่ก็เห็นอยู่น่ะวิ่งเฉยเลยทั้งกลุ่มเลย เนี่ย
แล้วเฮียเนี่ยทำยังไงอะ
ทีก็ไล่กวดบางทีก็ไม่ทันบางทีก็ ไม่รู้ทำไงฝ่าจะงงกว่าจะรู้ได้ ไปไกลแล้วขึ้นรถไปแล้วก็มี จ่ายตังค่าของทะเลกัน อ๋อของเงินสดโอเค เนี่ยของทะเลเขาก็เริ่มส่งมาเนี่ย ปลาเก๋าปลากระพงปลาจระเม็ดหอยลายหอยนางรมหอยแมงภู่ ปลากุ้งปลาหมึกอะไรพวกนี้ใช้หมดหอยลายก็วันหนึ่งก็ประมาณ20โลหรือว่า30โลกุ้งก็ประมาณ15โล20โลเหมือนกัน
ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ว่าแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเฮียทำอะไรมาก่อนนะ
ก่อนหน้านี้ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่คลองเตย แล้วก็มาส่งหนังสือพิมพ์แถวๆนี้มาได้แฟนที่นี่แล้วก็มาอยู่แถวนี้แล้วเราเคยส่งหนังสือพิมพ์แบบว่า บ้านที่เขาจัดตลาดสดขึ้นมานะเราเคยส่งหนังสือพิมพ์ที่บ้านเขาแล้วพอเขาจะจัดตลาดสดขึ้นมาเราก็เลยจองที่ขายของเลย นะนั่นน่ะคือจุดเริ่มต้นตอนแรกก็เหมือนอาหารตามสั่งทั่วไปอย่างเงี้ยแหละฮะก็ทั่วไปไม่ค่อยมีอะไรพิเศษ เพราะตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยแบบว่าชำนาญหรือว่าอะไรเท่าไหร่เริ่มหัดค้าขายไปเรื่อยๆร่วม10 ปีถึงจะรู้จักว่าเป็นร้านซ้งขึ้นมา แล้วฝ่าจะเรียกว่ามั่นคงได้นะน่ากลัวจะเลย20 ปีแล้วเมื่อก่อนร้านเล็กๆฮะ โต๊ะนั่งนี่ประมาณ 4-5 ชุดทำกับแฟน2 คนตอนนี้ลูกน้องก็ประมาณ50 คนได้
ว่าแต่ซ้งเป็ดพะโล้เนี่ยมีเมนูเด็ดกี่อย่างครับ
มีดูที่นี่ก็มีเนี่ยเป็ดพะโล้แล้วก็ซุปเปอร์ แล้วก็ปูผัดผงกะหรี่ ครับ3 อย่างที่นี่จะเป็นอาหารเด็ด
รู้ที่มาที่ไปของร้านซ้งเป็ดพะโล้กันไปแล้วช่วงหน้าอยากจะรู้จริงๆว่าที่เฮียบอกว่าหัวใจหลักของร้านนี้คือความไวเราอยากจะรู้จริงๆว่าร้านนี้เนี่ยเขาจะไวสักแค่ไหนเชียวช่วงหน้าห้ามพลาดในรายการพ่อครัวหัวปั่นนะครับ